ฮักหวานทำเองได้..อร่อยด้วยคลิปนี้เราจะมาทำนมเขียวเย็น สำหรับวัตถุดิบที่เราจะมาใช้ก็จะมีน้ำเขียว 30 มิลลิลิตร เป็นน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นครีมโซดาของเฮลซ์บลูบอย นมสด 30 มิลลิลิตร นมข้นจืด 30 มิลลิลิตร แล้วก็นมข้นหวานอีก 30 มิลลิลิตรครับ เริ่มต้นเราก็มาตวงน้ำเขียว 15 มิลลิลิตร โดยเราจะแบ่งครึ่งหนึ่งเอามาใช้สำหรับชง และอีกครึ่งหนึ่งเอามาใช้สำหรับโรยหน้าครับ นมสด 30 มิลลิลิตร นมข้นจืด 30 มิลลิลิตร แล้วก็นมข้นหวานอีก 30 มิลลิลิตรครับ เราก็เทส่วนผสมทั้งหมดลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว แล้วค่อยๆเทน้ำเขียวลงไปครับ เราก็มาตวงน้ำเขียวอีก 15 มิลลิลิตร เพื่อใช้สำหรับโรยหน้าครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ นมเขียวเย็นของเรา สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ